แตนแตน พริกน้ำปลาค่ะ เมนูเด็ดประจำบ้านวันนี้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำจะมาชวนเพื่อนๆพี่ๆทำพริกน้ำปลาทานกันเองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็นพอจะทานออกมานะคะ รสชาติจะอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะพริกน้ำปลาวันนี้กินกับติ้งเปิดครัวกินกับติ้งค่ะห่างหายกันไปนานอยากจะมาทำพริกน้ำปลาอยากจะมาแนะนำพริกน้ำปลาอร่อยๆของที่บ้านค่ะ วันนี้ส่วนผสมก็ไม่เยอะค่ะแต่ก็จะเยอะกว่าพริกน้ำปลาบ้านอื่นนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็วันนี้มีกระเทียมนะคะกระเทียมหอมแดงนะคะ หอมแดงซอยกระเทียมซอยนะคะ ความหนาความบางตามชอบเลยค่ะที่บ้านก็จะชอบบางๆนิดนึงนะคะ ก็พริกขี้หนูสวนค่ะพริกขี้หนูสวนติ้งใช้ทั้งเม็ดแดงเม็ดเขียวนะคะติ้งมองว่าเขามีสีสันดีบางวันติ้งก็จะแอบใส่เป็นพริกชี้ฟ้าแดงไปด้วยนะคะถ้าขี้หนูเขาเขียวเกินไปนะคะ มะนาวค่ะ น้ำปลาดีค่ะน้ำตาลทรายแดงค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอเตรียมน้ำมะนาวก่อนเลยนะคะ น้ำมะนาวคั้นสดๆของเราเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะติ้งใช้มะนาววันนี้5ลูกด้วยกันนะคะเนื่องจากทำปริมาณเยอะนะคะน้ำปลาเยอะนิดนึง ก็ทานกันหลายท่านนะคะวันนี้ น้ำมะนาวพร้อมทุกอย่างพร้อมนะคะอันดับแรกเลยเดี๋ยวติ้งใส่พริกขี้หนูลงไปก่อนนะคะ ทำง่ายๆแบบบ้านๆเราเลยค่ะ พริกขี้หนูกระเทียมนะคะ วันนี้ทานหลายท่านเหมือนกันค่ะ ต้องทำเยอะหอมแดงกระเทียม ชอบมากใส่มากตามชอบเลยนะคะ เรียบร้อย น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ น้ำปลาถ้าเกิดน้อยไปเติมเพิ่มได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ นะคะ น้ำปลาติ้งเติมไปเพิ่มนะคะ เติมไปเพิ่มตามปริมาณของเราที่เราจะทานเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะพริกน้ำปลา นี้ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ที่ไม่ได้เน้นหวานนะคะ แค่ใส่น้ำตาลทรายแดงไปเพื่อตัดรสชาติไปแค่นั้นเองนะคะ ขอชิมหน่อยนะคะ เปรี้ยวนำค่ะ กำลังดีเลย
เคล็ดลับดีๆที่ติ้งนำมาฝากวันนี้นะคะ คือทำพริกน้ำปลายังไงให้มีรสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวนำนะคะ เค็มตาม ทานกับอาหารได้ทุกมื้อทุกจานเลยนะคะ ก็ติ้งจะใส่น้ำมะนาวทีหลังค่ะ เพื่อนๆพี่ๆสังเกตไหมคะ วัตถุดิบสุดท้ายเลยคือน้ำมะนาวสดนะคะ เพื่อล็อกความสดของพริกหอมกระเทียมนะคะ รับรองค่ะ นำเคล็ดลับนี้ไปใช้พริกหอมกระเทียมของพี่ๆ น่าทานเขียวสดอยู่เสมอเลยค่ะ ทานไม่หมดสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ แล้วพบกับติ้งในเมนูต่อไปค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาติดตามกันเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ